นางยักษ์จึงชวนพระยมยศให้ไปอยู่ที่เมืองของตน พระลักษณาเมื่อเห็นว่าน้องชายต้องมนตรา เขาจึงเข้ามาหยุดยั้งและช่วยแก้มนต์สะกด แต่ขณะที่พระลักษณากำลังจะฆ่านางยักษ์ พระยมยศผู้มีจิตใจดีงามก็เกิดรู้สึกสงสาร จึงขอชีวิตของนางยักษ์เอาไว้ ฝ่ายนางยักษ์แทนที่จะสำนึกกลับคืนร่างเดิมแล้วอุ้มพระยมยศเหาะหนีไป จนพระลักษณาต้องรีบเหาะติดตามไปเพื่อช่วยเหลือน้องชายเพียงคนเดียวของพระองค์